เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกท่าน ลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมใช้สิทธิเลือกตั้งวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ อย่าลืมพกบัตรประชาชนและสวมหน้ากากอนามัยเข้าคูหาเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ 1 ใบเลือกสมาชิกสภาเทศบาล และอีก 1 ใบ เลือกนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับวันนี้อยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ครับ ท้องถิ่นจังหวัดลพบุรีพร้อมคณะ และผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test หรือ RT สำหรับเด็กประถมศึกษาปีที่ 1 ครับ ที่โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นายเกรียงศักดิ์ วงศุกรรม ท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี พร้อมคณะ และนางเยาวลักษณ์พรประเสริฐ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติ ผู้ชำนาญงานพิเศษ การบริหารจัดการศึกษา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบ การสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test หรือ RT สำหรับเด็กประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยมีนางมรกตจันทารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมให้การต้อนรับ โดยการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบในครั้งนี้ เพื่อให้กำลังใจและรับฟังปัญหาจากสนามสอบ เพื่อให้ดำเนินการสอบอย่างโปร่งใส ได้มาตรฐานและยุติธรรม ทั้งนี้การประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test หรือ RT เพราะ การศึกษาเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประชากรของประเทศให้มีคุณภาพ ดังนั้นผู้เรียนต้องมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ต้องอ่านออกเขียนได้ทุกคน และต้องมีการประเมินอย่างเป็นรูปธรรม การศึกษาเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประชากรของประเทศให้มีคุณภาพ ดังนั้นผู้เรียนต้องมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ต้องอ่านออกเขียนได้ทุกคน และต้องมีการประเมินอย่างเป็นรูปธรรม ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ต้องเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านและการเขียนตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยมีการจัดทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test หรือ RT ให้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทั่วประเทศเป็นประจำทุกปี เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนาความสามารถของผู้เรียนเต็มตามศักยภาพต่อไป โดยการจัดสอบจะถูกจัดขึ้นทุกปีในช่วงเดือนมีนาคม พร้อมกันทั่วประเทศ หลังจากสอบเสร็จแล้วนั้น ผู้สอบจะได้ทราบคะแนนที่ตนทำได้ และได้ทราบว่าอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ ซึ่งจะสามารถนำไปใช้ในการวางแผน ปรับปรุง และพัฒนาความสามารถรายบุคคลต่อไป การทดสอบครั้งนี้เป็นการประเมินเชิงวินิจฉัย ความสามารถด้านการอ่าน โดยการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสนามสอบ การประเมินความสามารถในการอ่าน Reading Test หรือ RT ปีการศึกษา 2564 ของนายเกรียงศักดิ์วงศ์สุกรรม ท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี พร้อมคณะ และนางเยาวลักษณ์พรประเสริฐ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติ ผู้ชำนาญงานพิเศษ การบริหารจัดการศึกษาในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งการดำเนินการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโปร่งใสครับ ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่จากสำนักบริการพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี ลงพื้นที่จังหวัดลพบุรี เพื่อดำเนินการทำหมันควบคุมปริมาณ ลดการขยายพันธุ์ลิง ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีครับ นายนิธิอาจสามารถ ผู้อำนวยการสำนักบริการพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี ร่วมกับนายนิทัศน์ต้นจันทร์ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ในเขตเมืองลพบุรี บริเวณรอบพระปรางสามยอด และบริเวณตึก เพื่อดำเนินการตั้งกรงจับบรรดาลิงน้อยใหญ่ ที่อาศัยบริเวณพระปรางสามยอด และบริเวณตึก เพื่อที่จะได้นำไปดำเนินการควบคุมประชากรลิงลพบุรีตามงบประมาณ ประจำปี 2564 โดยตั้งเป้าหมายว่าจะดำเนินการไปจนถึงวันที่ 24 มีนาคม 2564 ซึ่งจะจับลิงมาดำเนินการจำนวน 300 ตัว ที่เป็นการดำเนินการในการแก้ปัญหาสัตว์ป่าสร้างผลกระทบต่อประชาชน นอกพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่า ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการขยายพันธุ์ของประชากรลิงอย่างรวดเร็วและเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งยังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อาศัยในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และประชาชนที่สัญจรไปมา เพื่อเป็นการควบคุมลดปริมาณของประชากรลิงลพบุรีให้มี ความจำกัด ลดการขยายพันธุ์ ทางสำนักบริการพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี ได้ร่วมกับทางสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการทำหมันลิง พร้อมทั้งนำลิงที่ทำหมันแล้วมาขึ้นทะเบียนทุกตัวก่อนที่จะปล่อยเข้าฝูงตามปกติ หลังให้พักฟื้น 1 วัน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้นำลิงที่จับมาแล้วนำมาทำหมันที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือลิงป่วยจังหวัดลพบุรี ขณะเดียวกันได้มีการเก็บตัวอย่างในการตรวจหาโรคในลิงด้วย โดยเชื่อว่าในอนาคตประชากรลิงลพบุรีจะมีจำกัด และลดปริมาณลงไม่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนในเขตเมืองลพบุรี ก่อนที่จะทำการจับลิง ซึ่งทางกรมอุทยานได้ทำแบบสอบถามชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงที่ได้รับความเดือดร้อนต่างก็ยินดี และก็ขอให้ จับนำไปปล่อยที่อื่น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้อธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่าไม่สามารถนำไปปล่อยในป่าได้ เพราะลิงเหล่านี้ไม่ได้เกิดในป่าตามธรรมชาติ ถ้าเข้าป่าไปอยู่ในป่าก็จะตายหมด สำหรับการทำหมันลิงลพบุรีในครั้งนี้ ตั้งเป้าหมายไว้จะทำให้ครบ 300 ตัว ในส่วนของการทำหมันได้มีคณะนายสัตวแพทย์จากกรมอุทยาน และจากเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าของจังหวัดลพบุรี ร่วมกันทำหมัน พร้อมกับถ่ายพยาธิรักษาโรคผิวหนังของลิง ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การดูแลสุขภาพทั่วไป โดยหลังทำหมันได้ทำสัญลักษณ์กับลิงด้วยการสักที่แขนลิง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าลิงตัวนี้ถูกทำหมันแล้ว ก่อนปล่อยกลับเข้าสู่ฝูงดังเดิม จากนั้นสัตวแพทย์จะติดตามสุขภาพสัตว์เป็นเวลา 10 วัน เพื่อประเมินผลการปฏิบัติงาน จากที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพราะปัจจุบันจำนวนประชากรลิงลพบุรีมีเพิ่มขึ้น รวมทั้งได้สร้างความวุ่นวาย บางตัวก็ทำร้ายประชาชน และนักท่องเที่ยว โดยจังหวัดลพบุรีนั้น ถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องในการควบคุมประชากรลิง ทั้งนี้การดำเนินการควบคุมประชากรลิงของจังหวัดลพบุรี ก็เพื่อไม่ให้จำนวนประชากรลิงมีจำนวนมากเกินไป และเพื่อให้ลิงมีสุขภาพดี สามารถอยู่ร่วมกับคนได้อย่างมีความสุข ท่านผู้ชมครับทิ้งท้ายกันด้วยข่าวฝากประชาสัมพันธ์กับโอกาสในการร่วมงานกับสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีครับ เทศบาลเมืองลพบุรีต้องการรับสมัครพนักงานจำนวนหลายอัตราดังต่อไปนี้ พนักงานเก็บขยะจำนวนหลายอัตรา ช่างไฟฟ้าจำนวน 2 อัตรา ช่างไม้จำนวน 2 อัตรา และช่างปูนจำนวน 2 อัตราครับ ท่านที่สนใจครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี และยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเองที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ในวันและเวลาราชการครับสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ
ไวรัสโคโรนา ไวรัสโคโรนาเป็นไวรัสที่ถูกพบครั้งแรกในปีค.ศ. 1960 แต่ยังไม่ทราบแหล่งที่มาอย่างแน่ชัดว่ามาจากที่ใด แต่เป็นไวรัสที่สามารถติดเชื้อได้ทั้งมนุษย์และสัตว์ อาการเมื่อติดเชื้อไวรัสโคโรนา สังเกตได้ง่ายๆด้วยตัวเองดังนี้ มีไข้สูงถึง 37.5 องศาเซลเซียส มีอาการเจ็บคอ มีอาการไอแห้งๆแบบมีเสมหะ มีน้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบหรือหายใจลำบาก หากมีอาการดังกล่าวให้รีบไปพบแพทย์ทันที วิธีการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดผู้ป่วยที่มีอาการไอ จาม มีน้ำมูก เหนื่อย หอบ และเจ็บคอ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ควรล้างมือให้สม่ำเสมอด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างน้อย 20 วินาที ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เจลไม่ต่ำกว่า 70% และไม่ควรผสมน้ำ งดจับตา จมูก และปากขณะที่ไม่ได้ล้างมือ